คืนนี้ผมจะพาคุณไปสัมผัสหนึ่งในคดีลึกลับที่สุดของไต้หวัน คดีที่เจ้าหน้าที่ไม่กล้าปิดสรุป คดีที่กล้องวงจรปิดบันทึกเสียงบางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ทุกคนที่เข้าไปในบ้านหลังนี้ไม่เคยกลับออกมาเหมือนเดิม ถ้าคุณชอบเรื่องจริงเขย่าวขวัญ เรื่องลี้ลับอิงคดี หรือเรื่องที่ทำให้หัวใจเต้นจนแทบหยุด ขอบอกเลยว่าคลิปนี้คุณไม่ควรดูคนเดียว ก่อนที่เราจะเริ่ม อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน กดแชร์ให้เพื่อนของคุณเตรียมใจรับความสยองไปพร้อมกัน และกดติดตามช่อง เพราะคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่โลกที่ความจริงและความตายอาจอยู่ใกล้กันกว่าที่คิด เอาล่ะ พร้อมหรือยัง เตรียมไฟห้องให้สลัว หายใจลึกๆ แล้วไปเจอกับบ้านเลี้ยงผีพร้อมกัน บนเกาะไต้หวันมีหลายตำนานที่เล่าขานกันมานาน แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่แม้แต่คนท้องถิ่นยังพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เรื่องของบ้านเลี้ยงผี บ้านร้างที่ถูกลืมเลือน แต่ซ่อนความลับดำมืด และเหตุการณ์หายตัวลึกลับที่ตำรวจเองยังไม่กล้าแตะลึกนัก คืนนี้เราจะค่อยๆ พาคุณย้อนกลับไปทีละเหตุการณ์จนถึงค่ำคืนที่เปลี่ยนบ้านหลังนี้ให้กลายเป็นหนึ่งในคดีหลอนที่สุดของไต้หวัน จุดกำเนิดบ้านต้องสาป บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในชานเมืองไทจง สร้างขึ้นราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นบ้านสองชั้นขนาดใหญ่ พื้นที่รอบบ้านเป็นสวนผลไม้และป่าโปร่ง ครอบครัวหลี่อาศัยอยู่มาร่วมสามรุ่น ทุกคนต่างบอกว่าบ้านนี้เหมาะกับการเลี้ยงลูก เลี้ยงครอบครัว เพราะสงบและอากาศดี แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ทุกอย่างเปลี่ยนไป ลูกชายคนโตของบ้านเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนแบบไม่มีพยาน เพียงสามเดือนต่อมา ภรรยาของเขาตามไปด้วยจากอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน แพทย์ระบุว่าเกิดจากความเครียดสะสม แต่ญาติหลายคนยืนยันว่า เธอเริ่มได้ยินเสียงคนเดินในบ้านทั้งคืน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ ปีต่อมาคุณยายซึ่งเป็นเจ้าของบ้านรุ่นแรกเสียชีวิตในห้องชั้นสอง ก่อนสิ้นใจเธอพร่ำพูดประโยคเดิมซ้ำๆ พวกมันไม่ยอมออกไป ครอบครัวหลี่จึงย้ายออกทันที ปล่อยให้บ้านหลังนี้รกร้าง และนี่คือจุดกำเนิดที่เพื่อนบ้านเริ่มเรียกมันว่า บ้านเลี้ยงผี เพราะเชื่อว่ามีวิญญาณหลายดวงถูกกักขังอยู่ภายใน
เรื่องเล่าจากคนในพื้นที่ ชาวบ้านระแวกนั้นให้ข้อมูลตรงกันหลายอย่าง เช่น เวลา สองถึงสาม ทุ่ม จะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่บนชั้นสอง แม้จะไม่มีไฟฟ้าใช้มานานหลายปี หน้าต่างบางบานเปิดปิดเอง แม้ไม่มีลมและตะปูถูกตอกปิดไว้แล้ว ทุกคืนวันพระ มีแสงเหมือนธูปสว่างขึ้นในบ้าน แต่เมื่อเดินไปใกล้ แสงกลับค่อยๆดับ ราวกับมีใครรู้ตัวว่ากำลังถูกมอง แม้จะมีคนพยายามปรับปรุงบ้านให้กลับมาใช้ใหม่ แต่ก็มีเหตุให้ต้องยกเลิกทุกราย ช่างก่อสร้างบางคนบอกว่า เห็นเงาคนยืนอยู่ในมุมมืด บางคนได้ยินเสียงเรียกชื่อของตัวเอง ทั้งที่คนรอบข้างไม่ได้พูด สุดท้ายไม่มีใครกล้าแตะต้องบ้านอีกเลย กลุ่มวัยรุ่นผู้อยากพิสูจน์ ปี สองพันสิบห้า มีกลุ่มวัยรุ่น สี่ คนจากไทเป เป็นสายทำคอนเทนต์ล่าท้าผี พวกเขาตั้งใจเดินทางลงใต้เพื่อถ่ายคลิปพิเศษ เพราะบ้านเลี้ยงผีขึ้นชื่อในฟอรัมออนไลน์ว่า เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ไม่ควรเข้าใกล้ สมาชิกในกลุ่มประกอบด้วย เจิ้ง หัวหน้ากลุ่ม ผู้เชื่อในเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ เวย ตากล้อง หมิง คนขี้เล่นที่ชอบแกล้งเพื่อน หลิว ชายเงียบๆ ผู้สนใจเรื่องจิตวิญญาณเป็นพิเศษ เมื่อถึงบ้านทุกคนรู้สึกแปลกๆ ตั้งแต่วินาทีแรก อากาศเย็นกว่าด้านนอกอย่างเห็นได้ชัด กลิ่นอับเก่าๆ ผสมกลิ่นธูปจางๆ ทั้งที่ไม่มีเครื่องเซ่นใดๆ บนพื้นชั้นล่างเต็มไปด้วยเศษกำแพงและภาพครอบครัวที่ถูกฉีกใบหน้าออก ที่น่าขนลุกที่สุดคือ โต๊ะบูชาผีโบราณตรงกลางห้อง มีรอยขีดเขียนสัญลักษณ์คล้ายทางไสยศาสตร์ ขณะกำลังสำรวจ เหวยได้ยินเสียงเหมือนเด็กหัวเราะจากชั้นสอง หมิงพยายามทำล้อเล่น บอกว่าอาจเป็นแมวหรือเสียงลม แต่หลิวกลับเงียบสนิท
ไฟล์วิดีโอปริศนา
เมื่อทั้งสี่ขึ้นไปชั้นสอง เสียงบันทึกในกล้องมีความผิดปกติทันที มีเสียงหอบหนักๆ คล้ายลมหายใจของคนหลายคน แต่บนภาพไม่มีใครอยู่รอบตัวพวกเขาเลย ไฟในกล้องกระพริบ แล้วเสียงผู้หญิงพูดเบาๆว่า กลับไป ก่อนจะไม่ทัน หลิวเริ่มมีอาการแปลก เขาพูดว่ารู้สึกเหมือนมีคนจับแขน และอยู่ดีๆ เขาก็หันไปชี้ข้างหลัง ทั้งที่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น จึงเริ่มรู้สึกว่าควรยุติการถ่ายทำ แต่หมิงกลับท้าทายเสียงในบ้าน เขาตะโกนว่า ถ้ามีผีจริง ออกมาให้เห็นหน่อยสิ เสียงตะโกนสะท้อนก้องไปทั่วบ้าน หลังจากนั้นทุกอย่างก็เริ่มบานปลาย การหายตัวของหมิง ในวิดีโอที่กู้คืนได้ มีช่วงหนึ่งที่กล้องสั่นอย่างแรง ได้ยินเสียงหมิงกรีดร้อง แล้วภาพก็หายวับไปในความมืด เจิง เหวย และหลิว กลับออกมาได้เพียงสามคน และทั้งหมดอยู่ในอาการช็อก พวกเขาบอกตำรวจว่า หมิงเหมือนถูกลากเข้าไปในความมืดจริงๆ ราวกับมีมือบางอย่างจับเขา แล้วดึงหายไปในเสี้ยววินาที แม้ตำรวจจะเข้าไปตรวจสอบทั้งคืน ใช้สุนัขตำรวจและโดรนช่วยค้นหา แต่ก็ไม่พบรอยลาก รอยสู้ หรือเลือดแม้แต่หยดเดียว เหมือนหมิงหายไปจากโลกในชั่วพริบตา การสอบสวนที่เต็มไปด้วยปริศนา ตำรวจพยายามวิเคราะห์ไฟล์วิดีโอ ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าเสียง หายใจ ไม่ใช่เสียงมนุษย์ปกติ แถมยังตรวจพบเสียงทุ้มต่ำอีกเสียงหนึ่งที่ยากจะอธิบาย ลักษณะคล้ายเสียงสัตว์ แต่ไม่ตรงกับสัตว์ชนิดใด ไฟล์สุดท้ายมีเสียงกระซิบว่า มันยังไม่อิ่ม ผู้เชี่ยวชาญเสียงยืนยันว่าเสียงนี้ไม่ใช่ของทั้งกลุ่ม และไม่ใช่เสียงดัดแปลงจากระบบกล้อง ตำรวจไม่สามารถสรุปคดี เพราะไม่มีหลักฐานการฆาตกรรม จึงถูกปิดเป็นการหายตัวโดยไม่ทราบสาเหตุ แต่ผู้คนจำนวนมากเชื่อว่า หมิงไม่ได้เดินออกจากบ้านด้วยตัวเอง บ้านเลี้ยงผี หลังเหตุการณ์นั้น หลังคดีแพร่กระจายออกไป ชาวบ้านยิ่งหลีกเลี่ยงบ้านมากกว่าเดิม มีคนอ้างว่าเห็นเงาผู้ชายยืนอยู่บนชั้นสองตรงหน้าต่าง บางคนได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือยามดึก คล้ายเสียงหมิงตามหาทางออก มีรายการลี้ลับจากหลายประเทศพยายามติดต่อเพื่อขอเข้าถ่ายทำ แต่ไม่เคยได้รับอนุญาต เพราะตำรวจหวั่นว่าจะเกิดเหตุซ้ำอีก มีหนึ่งประโยคที่คนไต้หวันเล่าต่อกันมาว่า บ้านเลี้ยงผีต้องมีคนเซ่นทุกปี หากไม่มี ผีจะออกไปหาเอง ในปีต่อจากการหายตัว มีนักปั่นจักรยานพบชายล้มหมดสติใกล้บ้าน เขาเล่าว่ารู้สึกมีบางอย่างวิ่งตาม ทั้งที่หันไปก็ไม่เห็นอะไรเลย และกล้องติดหมวกของเขาจับภาพคล้ายเงาดำไหลผ่านอย่างรวดเร็ว ผู้เชี่ยวชาญตรวจพบว่าไม่ใช่เงาของคน ไม่ใช่สัตว์ และไม่ใช่แมลง มีรายงานไม่เป็นทางการว่า ก่อนครอบครัวหลี่จะย้ายออก มีการทำพิธีลับในบ้าน ใช้โต๊ะบูชาผีเพื่อกักขังวิญญาณร้ายเอาไว้ในบ้าน แต่พิธีล้มเหลวทำให้วิญญาณถูกปล่อยทิ้งไว้โดยไม่มีผู้ควบคุม ชาวบ้านเล่าว่าในปีสุดท้ายของครอบครัวหลี่ มีเสียงเคาะประตูทุกคืนช่วงตีสอง เหมือนมีใครกำลังตามหาคนที่ขาดไป และหลายคนสงสัยว่า หมิงอาจเป็นคนที่ถูกเลือกในปีนั้นโดยไม่รู้ตัว คดีบ้านเลี้ยงผีในไต้หวัน เป็นหนึ่งในเรื่องที่ยังไร้บทสรุป ไม่มีหลักฐาน ไม่มีศพ ไม่มีร่องรอย แต่เหตุการณ์และไฟล์วิดีโอที่ถูกบันทึกทำให้หลายคนเชื่อว่า บ้านหลังนี้ไม่ได้รกร้างจริง แต่กำลังเลี้ยงบางสิ่งเอาไว้ คำถามคือ มันต้องการอะไร และมันจะพอใจเมื่อใด คุณคิดว่าหมิงหายไปได้อย่างไร และมีสิ่งลี้ลับอยู่ในบ้านจริงหรือไม่ ลองคอมเมนต์บอกกันได้ ถ้าชอบเรื่องแนวนี้ อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันในตอนต่อไป